สวัสดีครับพี่น้องชาวสิงห์ทุกคน ผมเชื่อมั่นว่า สภาวะการ จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆจากนี้ไป การที่เราอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทเรียนรู้จากมัน ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามในทุกสิ่งได้ สิ่งที่ผม รู้สึกอบอุ่นใจมากที่สุดคือความเป็นครอบครัวสิงห์ของพวกเรา ที่คอยดูแลช่วยเหลือและเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอให้ทุกคน แข็งแรง ปลอดภัย พบแต่ความสุข และความสำเร็จในทุกสิ่ง องค์กรเข้มแข็งเริ่มที่ตัวเราครับ
องค์กรเข้มแข็ง เริ่มได้ที่ตัวคุณ